บางทีเราไปเห็นความต้องการ หรืออนาคตของเด็กแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง แต่กว่ามันจะถึงเวลาตอนนั้นมันก็ต้องไปไปเจอ เรียกว่ารอบของกรรมอ่ะเข้าใจไหม แต่หลายๆเรื่องเนี่ยที่มันรู้เห็นเนี่ย มันไปเล่าให้ใครฟังไม่ได้หรอกพูดให้ชาวบ้าน ฟังมันก็พูดไปก็เหมือน มันก็เป็นเหมือนเรื่องเพ้อเจ้อนะไม่พูดดีกว่า พูดไปเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่ยอมรับด้วย จึง ไม่พูดนะไม่พูดพอพูดไปก็ ไม่มีประโยชน์เสียเวลาเนี่ย แม้แต่เรื่องที่เขา พากันทำอยู่บ่อยๆพูดไปเขาก็ยังไม่สนใจเลย มาวันพระรับทรงรับศีลพูดเรื่องศีลเขาก็ยังไม่สนใจจะฟังไม่สนใจที่จะ ตั้งใจถือเอา ก็มีแต่เป็นตามประเพณีเรียกว่าทำตามๆกัน สืบตามกันมา ไม่มีใครต้องการ ปฏิบัติจริง เพราะว่ามัน มัน ไม่อยู่ในฐานะ ไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นไปได้ บางครั้งบาง บางคนก็เป็นการประคองศรัทธาเขา <laughs> บางบางคนก็มันเหมือนเป็นการประคองศรัทธาญาติโยม อยู่ประคองศรัทธาญาติโยม จะให้เขาไปสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ จะให้เขา มีความเพียร ดีกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะว่า กำลังเข้ามาเท่านี้ไง กำลังเข้ามาเท่านี้ เขาได้เท่านี้ ยิ่งคนที่เรียน เรียนมาเยอะๆนะ ไปพูดกับเขาเนี่ย เขาไม่ได้ ยิ่งพูดยาก พวกอ่านมาเยอะๆ <laughs> มันก็เหมือนพวกมันก็เหมือนมันก็อันเดียวกันกับปริยัตินั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรียนทางธรรมเรียนหรือว่าเรียนทางโลกคืออันเดียวกันคือปริยัติคือท่องจำ ท่องจำมา ท่องจำมาเยอะก็คิดว่าตนเองมีความรู้แล้ว มีความรู้ ที่มากแล้วเงี้ย แต่เขาไม่เข้าใจ ไม่มีประสบการณ์ ยังไม่เคยเจอแต่แต่อ่านเจอจำได้ เป็นสัญญา ไปพูดอะไรต่างๆให้เขาฟังเขา เขาเรียนมาของเขาเยอะเขาก็ จะมาเชื่อฟังนะมันเป็นเรื่องยาก อัตตามานะทิฏฐิกูเก่ง มันปิดกั้นเขา ต้องเรียกว่านักสร้างภาพนะ ต้องการให้มันดูดีอ่ะ ต้องการสร้างสร้างภาพให้มันดูดีถ่ายออกมาให้มันดูดีทำข่าวออกมาดูดี นี่แหละไอ้ผู้ที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเราจะไป จะไปทำยังไงได้ ธรรมะมันมันช่วยอะไรเขาไม่ได้ เขาก็เขาไม่สนใจธรรมะเขาไม่สนใจที่มาศึกษา เขาชอบอยู่ตรงนั้นทำไงได้ เช่นกันผู้ที่มาศึกษาธรรมงธรรมะแต่มีแต่ว่ามี มีความต้องการแบบนั้นอยู่ แต่พูดธรรมงธรรมะอะไรให้เขาฟังอธิบายไงเขาก็ไม่ฟังหรอก ก็ชอบของเขาแบบนั้น เชื่อของเขาแบบนั้นอยู่ ธรรมะมันจึงเหมาะเหมาะสำหรับบางคน ไม่ได้เหมาะกับคนทั่วไปทั้งทั้งที่ธรรมะมันเป็นสาธารณะแต่ว่า มันก็ไม่เหมาะกับสาธารณะ อ่า ธรรมะเป็นของ มันเป็นของทั่วไปนี่แหละ มันเหมาะสำหรับทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย จะจะรับได้อ่าทั้งทั้งนี้เป็น ของธรรมชาติอยู่แล้วนะ มันต่างกันตรงที่ปัญญา การที่จะมีธรรมะไม่จำเป็นต้องไป เรียนเยอะ ไม่จำเป็นต้องไปจบสูงไม่จำเป็นต้องมีใบประกาศนียบัตร คือรู้นี่แหละ รู้รู้ รู้เท่านั้นน่ะ แค่รู้นั่นแหละ คำหรือว่าคำคำเดียวคือรู้เนี่ย แก้ปัญหาได้ หามันเกิดเพราะว่าไม่ ไม่รู้นะแต่ถ้ารู้เนี่ย ปัญหามันก็หมดได้ ปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นปัญหาก็เป็นปัญหา แต่ถ้ารู้เนี่ยปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหา นั่นแหละเหล่านี้มันก็เกิดจากมันก็เกิดมันก็คืออาการประกอบกับจิตเนี่ย หรือหรือเรียกว่าเจตสิกนะ เรื่องราวต่างๆก็เกิดเพราะนี้แหละ เจตสิก เป็นธรรมดาของ ของการที่มันยังมีเชื้ออยู่ มันมีเชื้อมีการให้ค่าหรือว่าอุปทานอยู่มันก็มีทุกอย่างเป็นธรรมดา จะมากจะน้อยก็คือขึ้นอยู่กับ กำลังของนั่นแหละ มันมีเชื้อมีมากมีน้อย ก็นั่นแหละ เชื้อหรือว่าเหตุให้เกิดมันมีอยู่มันก็จะมันย่อมเกิด มันเกิดก็เพราะว่าไม่รู้ แจ้งหรือว่าไม่เข้าใจตามจริง หรือว่าไม่หาย ยังไม่หายสงสัยนั่นแหละมันก็เลยมี สงสัยน้อยก็มีน้อยสงสัยมากก็มีมากแต่ถ้าหากว่ารู้ แจ้งหมดสิ้นหายสงสัยแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีนะ มันก็ไม่มีมันก็เป็น ธรรมชาติ ธรรมชาติของ ของทุกอย่าง ที่มันดำเนินไปตามเรื่องราวของมัน ถ้าเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็จะ มีการ เกี่ยวพันด้วยความเป็นเราอารมณ์ก็เกิด มีเรามีเขามีทุกอย่าง มีโลภโกรธหลงมีกูมีมึงมี ด่า ทอ โกรธกันนะรักกัน มีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่โลกมี แต่สำคัญกัน สำคัญก็คือรู้เฉยๆให้เป็น รู้เฉยๆเป็นแล้วมันจะค่อยๆเข้าใจของมันเองเนี่ย ยิ่งคิดนึก ยิ่งคิดนึกหาเหตุหาผลก็ยิ่งมากเรื่องมากราวก็ยิ่ง เป็นอุปทานยิ่งมียิ่งเป็นมากยิ่งขึ้นนะ เป็นถ้าว่าเป็นเพียงการ ดู รู้เห็นมันเฉยๆนี่แหละ ก็เรียกว่ามันจะเข้าใจ เข้าใจมันไปอย่างเงียบๆอ่า คือคือรู้เห็นอย่างเงียบๆเข้าใจไปอย่างเงียบๆ ด้วยด้วยการรู้เห็นกระบวนการ มันทำงานอย่างเงียบๆไม่เข้าไปยุ่งก็ไม่มีปัญหา เข้าไปแตะเมื่อไหร่ก็ เสร็จเลย มันเร็วความคิดเนี่ยมันเร็ว ความคิดอุปทานมันก่อเร็ว นี่แหละมันจึงต้อง รู้ไงรู้คิด หรือเรียกว่าระวังความคิด หรือว่าดูมันเป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ย โอ้มันรู้ไปเฉยๆมันต้องไปถึงต้นตอมันสิ เออ มันเหมือนมันรู้ไปเฉยๆมันก็เหมือนกับการสาวเชือกนะ สาวไปเรื่อยจนถึงที่สุดของมัน ที่สุดของมันก็คือต้นตอเมื่อเมื่อรู้เห็นต้นตอมันแล้วก็ยังไง นะ เมื่อเห็นต้นตอเข้าใจต้นตอมาแล้วจะไปอะไรอีกล่ะทีนี้ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นเห็นไหม คือมันเป็นมันเป็นปกติของ ทุกอย่างอ่ามันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วเพียงแค่ว่า ไม่ไม่มีเราไปเกี่ยวข้องก็พอความเป็นเรานี่แหละ ความเป็นเรานี่แหละไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันมีมันเป็น ตามกระแสโลกนะ ไม่มีเจตนาโอเคเข้าใจไหมไม่มีเจตนาไปเกี่ยวข้องกับ ใดๆทั้งสิ้น มันก็ทำให้ ทุกปัญหานะมันหมดไปได้ มันหมดพร้อมกันนั่นแหละ มันดับทุกอย่างทุกอย่างดับมันมันเวลามันดับมันไม่ดับไปทีละอย่าง ทุกอย่างมีมันก็มีเรา ไม่มีเรามันก็ไม่มีทุกอย่าง เนี่ย สำคัญก็ทั้งหมดนั่นแหละใครจะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจะมีความเข้าใจในมุมมองไหนมันก็ถูกแต่นั้นนะ อย่างที่พูดมามันก็ถูกแต่นั้นนะ ไม่มีเรามันก็ไม่มี ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างมีขึ้นก็เพราะเราเนี่ย ก็การให้ค่าหรืออุปทานนั่นแหละเป็นเหตุ ถ้าว่าเราไม่ให้ค่าทุกอย่างมันก็ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเพราะว่าเพราะความมีความเป็นไง แต่ที่มันยุ่งเนี่ยเพราะว่า คิดว่ามันมีมันเป็นนะมันก็เลยมีปัญหา ปัญหาก็ ก็คือพอใจยินดีกับ สิ่งที่คิดว่ามันมีมันเป็นนั่นเอง ก็นั่นแหละเอ่อขันธ์ห้ามันทำงานแบบธรรมชาติมันปรุงแต่งแบบธรรมชาติ มันจึงต้องรู้การทำงานของมันนั่นแหละ รู้มันไปอ่ะ แล้วมันก็จะเข้าใจมันเองนะคือเข้าใจมันจะเข้าใจของมัน แล้วมันจะคลายออกเอง คลายทุกอย่าง คลายความเป็นเราคลายความเป็นทุกอย่างนะ คลายความมีความเป็นทุกอย่างนั่นแหละ ธรรมชาติของรู้เนี่ย ธรรมชาติของรู้หรือธรรมชาติของจิตเนี่ยมันมัน มันก็ไม่ใช่ของเรานะ มันก็ไม่มีเรานะ มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติของรู้ รู้นั้นก็ไม่ใช่เรา ถูกรู้ก็ไม่ใช่เรานี่แหละต้องต้อง คือเพียรรู้นั่นแหละนะต้องขยันรู้รู้ นั่นแหละมันมันก็จะพัฒนาของมันไปเองนะ มันก็ต้องอาศัยพวกนี้แหละ อาศัย มีเป็นไปก่อน แต่ว่า ไม่มีไม่ไม่ต้องไปมีเป็นกับมันมันรู้แบบมี แบบเป็นเนี่ย แล้วก็ พยายามรู้ไป พยายามรู้แบบไม่มีไม่เป็นนะนะไม่คอยตามมันนะ พอมัน เห็นเข้า มันรู้ถึงว่ารู้เฉยๆเป็น มันก็จะเข้าใจว่ารู้ไม่ให้ค่านะเป็นยังไง รู้ให้ค่าเป็นยังไงรู้ไม่ให้ค่าเป็นยังไงมันก็จะเป็นไปตาม ตามเรื่องตามราวของมันเองนะ มันจะมีความชัด มันก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น รู้ไม่ค่าก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีกำลังมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันจึงต้องเพียรรู้ขยันรู้เฉยๆให้มันเป็น รู้รู้เฉยๆมันเป็นธรรมชาติของรู้อยู่แล้วไง มันเป็นธรรมชาติของจิตอยู่แล้วไง <laughs> แต่เพราะเพราะความที่ว่า ไม่เข้าใจมันนี่แหละก็เลยพยายามจะคิดหาเหตุผลหา อะไรต่างๆที่คิดว่ามันจะใช่อ่ะ หาเหตุผลหาหลักโน่นนี่นั่น ก็มันก็คือการแสวงหานั่นแหละ รู้แล้วแสวงหาเนี่ย มันก็ยิ่งไม่เจอมันก็ยิ่งหลง แต่ถ้ารู้แล้วไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องคิดแสวงหานั่นแหละ รู้แล้วไม่ได้คิดแสวงหา มันก็จบเท่านั้น แต่เพราะว่ามันง่ายนี่แหละมันจึงเป็นเรื่องยาก อ่า เพราะว่าที่มันยากเพราะว่าผู้คนมัน มันไม่ยอมรับไงมันก็เลยยาก แต่ผู้คนไปยอมรับความคิดเท่านั้น ไปยอมรับความคิด ไปเชื่อตัวนั้นหมด ตรงนี้ตรงไม่คิดมันก็เลยเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าหากว่ารู้เห็นความ แต่ถ้าหากว่า รู้แบบไม่คิดได้มันก็จะเห็นว่าไอ้ความคิดนั่นแหละ คือปัญหา มันคือ มันสร้างเรื่องมันทำให้เป็นเรื่องยากอ่ะ
มันก็เลย
มันแหละผู้คนก็ชินแบบนั้นนะนะมันชินกับ ให้ค่ามันก็เลยไปทางนั้น มันเลยต้อง ดู ดูมันชัดๆไงไม่ไปตามกระแส ไม่ไปตามกระแส ไปตามไม่ไปตามกระแสความคิดมันก็จะรู้เห็น ว่าอาการไม่คิดมันมี ปัญหามันก็คือความคิดนั่นแหละมันจึงต้อง รู้ความคิด เหตุให้บรรลุธรรมมันก็มีทั้งห้าอย่าง จากการฟังบ้างจากการ บรรยายบ้าง จากการ ท่องบ่นบ้างอย่างเงี้ย จากการ ทำสมาธิบ้าง จากการพิจารณา กระแสจากการฟังบ้างมันก็เป็น เจริญสมาธิ นิมิตบ้างเงี้ย มันเป็นไปได้หมดนะมันมันไม่ใช่ว่าจะอย่างหนึ่งอย่างเดียว แต่มันอาจจะเกิดหลายๆอย่าง ในเวลา นั้นอย่างเงี้ยสลับกันมันก็ดีเท่านั้นเลย ถ้าถ้าผู้แสดงธรรมแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อมรรคผลเนี่ยมันจะไม่เกิด มันจะไม่เกิดโทษนะมันจะมันจะเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ฝ่ายเดียวกับผู้ฟังนะ ยิ่งผู้ฟังถ้ามีความตั้งใจนะมันก็ง่าย มันจะไปสู่กระแสได้ง่ายมันจะไหลไปเรื่อยมันก็ เหมือนไหลไปเรื่อยเหมือนลม พัดไปตามกระแส ธรรมอ่ะ มันก็แบบสบายสบาย